สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นะคะวันที่ 25 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ค่ะให้การงานการเงินความรักของท่านในช่วงนี้เป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะค่ะในด้านของการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะไพ่ใบแรกได้เด็กถือเหรียญนะคะใบที่2นะคะคือ10ดาบและใบที่3ค่ะคือไพ่5ดาบในการงานของท่านในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะเจองานยากนะคะงานค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวสำหรับตัวท่านและท่านรู้สึกว่าการงานในช่วงนี้เหมือนฉันต้องทำเพียงคนเดียวนะคะไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะคะกับบางท่านนะคะในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะ ลาออกนะคะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นหางานใหม่เพราะว่ารู้สึกว่างานที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะไม่เหมาะกับตัวเรานะคะแล้วก็รู้สึกว่ารายได้ที่ได้รับจากงานที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน ไม่โอเคกับงานที่เราเนี่ยทำอย่างหนักนะคะ ในด้านของการเงินค่ะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้1ไม้เท้าค่ะ Strength ค่ะแล้วก็ Emperor ค่ะบ่งบอกถึงการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีประสบปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินแต่ท่านไม่ต้องกังวลนะคะเพราะด้วยความสามารถของท่านเองเนี่ยของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะจัดการบริหารการเงินของท่านได้ดีนะคะอาจจะมีภาระที่จะต้องจ่ายค่อนข้างเยอะมีก็ในเรื่องแบบจุกจิกด้วยนะคะภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การเงินของท่านก็ยังแบบหมุนเงินได้อยู่นะคะไม่ต้องกังวลนะคะในด้านของคนที่มีคู่แล้วค่ะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบแรกค่ะได้ราชินีถือดาบค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะและอัศวินถือเหรียญนะคะความรักของท่านบาง ของคนที่มีคู่ของคุณวันอาทิตย์บางท่านเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการแบบเบื่อหน่ายนะคะหรือมีปัญหาในด้านของ เขาเรียกว่าอะไรความไม่เข้าใจกันนะคะเกิดขึ้นนะคะเลยทำให้เนี่ยความรักในระยะเนี้ยค่ะรู้สึกว่าอาจจะระหองระแหงมีเกณฑ์ที่อาจจะเลิกลากันก็ได้สำหรับบางคู่นะคะแต่สำหรับบางคู่ค่ะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ยากลำบากฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะก็เลยทำให้ความรักของท่านในช่วงนี้อาจจะจืดชืดลงไปบ้างนะคะเป็นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่านะคะในด้านของสุขภาพนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้อาจจะให้ระมัดระวังในเรื่องของภาวะการเครียดค่ะกังวลนะคะเพราะถ้าดูจากไพ่ทั้งหมดในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วบางท่านเนี่ยจะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการ คิดในเรื่องของงานคิดในการหาเงินนะคะทำยังไงให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะในด้านของสุขภาพเนาะค่ะในด้านของคนโสดค่ะคนโสดในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีความรักที่ มีรักซ้อนนะคะต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะคะไม่มีคนเข้ามาเลยในช่วงนี้นะคะก็ให้เราโสดแบบสวยๆรวยๆไปก่อนนะคะถือว่าเราก็ยังมีความสุขดีสำหรับ ความโสดของเรานะคะในช่วงนี้นะคะในด้านของโชคลาภค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้จะติดในเรื่องของโชคลาภนิดนึงนะคะไพ่สามใบที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภค่ะก็คือไพ่อัศวินถือดาบค่ะแล้วก็3ถ้วยค่ะแล้วก็ เด็กถือดาบนะคะเอาจริงๆแล้วพอมีไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะหมออยากจะบอกว่าท่านจะเสี่ยงโชคได้ไหมนะคะถ้า3ใบนี้หมอบอกว่าเสี่ยงได้นะคะเสี่ยงได้แต่เป็นโชคที่เรามักจะได้จากเพื่อนหรือยานพาหนะนะคะบ่งบอกถึงยานพาหนะก็คือใบนี้นะคะ อัศวินถือดาบแต่ในเมื่อพอเป็นไพ่ดาบหมอก็อยากจะบอกว่าให้แบบ เสี่ยงพอประมาณนะคะไม่ต้องเยอะมากนะเอาแค่แบบว่าเราพอใจซื้อแค่นี้พอไม่พอหมอบอกว่าเสี่ยงได้ก็อย่าจะเสี่ยงเยอะนะคะค่ะวันนี้หมอแมวไพ่ยิปซีขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะประจำสัปดาห์วันที่ 25 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ค่ะหากมีสิ่งใดในการทำนายครั้งนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวไพ่ยิปซีขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่หมอแมวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ